นะครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องว่าทำอย่างไรให้นิ้วแข็งแรงนะครับ มีน้องๆ เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆนะ และรวมทั้งลุงๆด้วยอยากเล่นกีตาร์ก็มาถามว่า นิ้วแข็งแรงอย่างเงี้ยทำยังไงนะ ผมก็เลยตอบว่า นิ้วแข็งแรงเนี่ย เมื่อมันแข็งแรงนะมันต้องแข็งแรงบนบาร์กีตาร์นะครับมันไม่ใช่นิ้วแข็งแรงกล้ามแขนใหญ่โตนิ้วใหญ่โตโอ้มีพลังมาเล่นกีตาร์ก็ไม่มีแรงจับบนบาร์กีตาร์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคำว่านิ้วแข็งแรงมันต้องประกอบด้วย1แข็งแรงบนบาร์กีตาร์2แข็งแรงและแม่นยำบน position และตำแหน่งด้วย ความแข็งแรงเมื่อไม่แม่นยำกลายเป็นอ่อนแอไปเลยนะเพราะมันจะลังเลในการที่จะลง precision มันต่ำ precision คือความแม่นยำพอความแม่นยำต่ำเนี่ยมันก็ลังเลทำให้มันยั้งพลังนะ เพราะฉะนั้นความแม่นยำ จึงช่วยให้ความแข็งแรงของนิ้วส่ง ศักยภาพออกมาได้เต็มที่นะฮะ อันนี้เรียกว่า slur นี่คือเบา อันนี้คือ legato นะครับการออกพลังนิ้ว นะครับแม่นยำ นิดเดียวดูเหมือนแข็งแรงเมื่อเล่นไวๆนะ เล่นไปผมก็จะมั่วไปนะครับแต่จุดประสงค์หลักในการที่จะพูดคุยในวันนี้ก็คือ วิธีฝึก นะครับ นิ้ว พุ่งเข้าหา นิ้วโป้งนะครับ การจับของสรีระของธรรมชาตินิ้วนะครับหลายท่านอาจจะฝึกแบบกีตาร์คลาสสิกสมัยก่อนนะเอานิ้วลงต่ำๆบาร์ใหญ่ๆนะ นิ้วโป้งอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้เขาทำสามารถทำได้ผมทำอย่างนั้นไม่ได้นะ ผมก็ต้องมาฝึกด้วยวิธีที่มันเป็นสรีระของมือจริงๆนะครับ เอาละ นะต้องแม่นยำด้วยนะ วิธีการจับการวางนิ้วนะ ใส่เข้าไปครับ นะอันนี้ก็สามารถที่จะ หมุนมันได้ มันเป็นเหมือน จุดที่ทำให้เราหมุน ข้อมือ ทำให้นิ้วสามารถเคลื่อนขึ้นตาม position ที่เล่นง่ายครับ นะ นะครับก็ ให้ดู ไปพลางๆก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร วิธีฝึก Feeling แบบ pull off นะ เคาะ hammering on แล้ว pull off สองนิ้วนี้ นะกลายเป็น Mission Impossible นะ จะได้ไม่เครียดกันนะครับ มันหนีไม่พ้นนะต้องฝึกนะ ไปฝึกกันครับ